สวัสดีครับพบผมเซลล์ชานนท์ วันนี้พามาดู Yaris ตัวแฮชแบ็ก หนึ่งจุดสอง สีขาวคันสวยงามคันนี้เลยครับ ไปดูรอบคันกันครับ ลายแม็กสวยงาม ไปดูด้านหลังกันนะครับ ไฟท้ายโดดเด่น ไปดูที่เก็บของ ด้านหลังกันนะครับผม เก็บของได้เยอะแยะมากมาย เปิดดู มีอุปกรณ์ปะลมยางฉุกเฉิน ดูภายในกันครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้า พวงมาลัยปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ และก็รับสายได้วางสายได้ครับผม ด้านหลังตัวเสียบสายชาร์จแบตเป็น Type C นะครับ มาดูเจ้าตัวยาริสตัวแฮชแบ็ก หนึ่งจุดสอง ตัวสมาร์ทครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหกงวดกันเลยนะครับ ออกรถกับผมเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะครับ ออกง่ายผ่อนสบายกับเซลล์ชานนท์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ